1 2 3 4 5จะได้ไอ้แจ๊ค
คาเฟ่เปิดร้านแล้วเออหาคนแรก มีหกคนนะ โอ้โห แข่งหน่อยพอ
เสียง ยังก็ได้หน่อย ที่สุด
โอ้รถมอดแรงเลยเออบ่แม่น
คาเฟ่เปิดร้านไหม
นี่ไป
เยี่ยม
รถมึงมันคือมาแตกว่ะกูเบิ่งนี่ มึงว่าเดิมๆในรถมึง
สีขาว
ไอ้คิดอีกแกล้งกูอ่ะ
ขอบคุณตำดักให้
ตู่มุกคนอะไร
น้องปาง ไปน้องปางน้องยิ้ม
รถ มีหูเลยมีปีก
แจ็คข้าวนี่เทสเด้อข้าวนี่เทส
เทสให้ยังไงเนี่ยเอาแท้
เทสบอกตูมันสิเอาน้ำ
ไม่ได้แล้ว รอบแรกเขา test แล้วรอบสองเขาเขาแล้ว
รอบสามเอาจริง
ไม่มีรอบสามแล้ว
สาม
อาทิตย์หน้า ตอนแรก test แล้วเดี๋ยวตอนแรก test ให้รอคน
เขามีแต่ test สองรอบรอบสาม
เฮ้ยสุดดาไง
ไม่ได้แล้วเขาตั้งใจแล้ว
ไม่เราไม่ยิ้ม มาแต่ที่ทำหลอนมันยิ้ม นี่หันใหม่ไก่หันใหม่ไก่เก็บทางใหม่ทางนี้มันจะเดียว
ว่าดีแต่ว่าโจเดี๋ยวเอาหนามมาเพิ่ง
ไม่
โอ้รถกูมีในตัด
ไม่
รถบักนุ
ว่าจะได้เซน
เดี๋ยวเพิ่งรถ ท่านบี เออรถเขา
โคตรคือว่ะ
มีแมวทั้งหลังคาบอก ยังทั้งหลังคาวะ
เลยเขาหักดี
หมูเอาแถวเว้ย ที่หก
มันเล็ก
โอ้ เอาไม่ได้ที่หา เสียดาย ข้าวแจก
แข่งไหมแข่งไหมพี่แจ็คตัวไม่แข่ง แข่งไหม
เอาอีกรอบนึง
อยากแปลงมาก
เหลือบ่อีกวะบ่เหลือแล้วบ่
ไม่